สวัสดีค่ะ วันนี้จะ นำเสนอเหรียญ ชนิดราคา50บาทเป็นเหรียญเงิน นะคะ เหรียญเงิน เหรียญนี้เนี่ยด้านหน้า จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือรัชกาลที่4และรัชกาลที่5นั่นเองนะคะ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครบรอบ100ปี ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูป ของ รัชกาลที่4และรัชกาลที่5ผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้าย ริมขอบบนนะคะจะมีข้อความพระจอมเกล้าและพระจุลจอมเกล้าพระราชทานกำเนิด แล้วก็ด้านล่างจะมีข้อความรัฐบาลไทยแล้วก็ มีราคา50บาท เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะคะที่ควรที่จะสะสม เรามาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลัง ด้านซ้ายอ่ะเป็นรูปพระมงกุฎ นี่นะคะ ด้านขวาเป็นรูป พระจุลมงกุฎ ในสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ริมขอบบนก็จะเขียน100ปี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ2417ถึง2517ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอักษรโรมันนะ เหรียญนี้ น้ำหนักเหรียญจะอยู่ที่25กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ38มิลลิเมตร ส่วนผสมนะจะเป็นเงิน40%นะคะแล้วก็ ทองแดง50%นิกเกิล10%ลักษณะเหรียญนี้คือจะเป็นเหรียญกลมเนาะแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญขอบเรียบนะคะ วันที่ประกาศใช้ วันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2517 ก็ผลิตก็ประมาณ 200,000 เหรียญ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามมาก ก็คิดว่า เพื่อนๆที่รักในการสะสมนะคะ ควรที่จะมีเก็บไว้